Hi everyone วันนี้จะมาพูดเรื่องสรุปง่ายๆ จะสรุปให้ว่ามาจีนต้องเตรียมอะไรบ้าง อันดับแรกเลย ดูสคริปต์ก่อนนะ <laughs> อันดับแรกคือเลยเงิน อย่างน้อยต้องมีเงิน ก็คือไม่ต่ำกว่าแสนขึ้นไป จริงๆ เงินคืออันดับแรก คือต้องเตรียมความพร้อมว่าเฮ้ยสามีหรือแฟนที่จะพร้อมที่จะเสียค่าใช้จ่ายให้หรือเปล่า เพราะว่ามันค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงมาก ถึงจะทำเองหรือใช้เอเจนซี่ก็ใช้เงิน <laughs> อันนี้จริงใช้เงินจริงๆ อันดับแรกคือเตรียมเงินว่าเตรียมพร้อมว่าเออเงินในกระเป๋าโอเคนะ ถ้าจะมาที่จีนอะไรอย่างเงี้ยสองก็คือเวลาในการเตรียมเอกสารสองเวลาในการเตรียมเอกสารอย่างน้อย เจ็ดถึงสิบสี่ วัน คืออย่างเช่น ถ้าใครแต่งงานกับคนจีน วีซ่าจะง่ายหน่อย หรือว่ามีครอบครัวที่จีน เป็นวีซ่าเยี่ยมครอบครัว พี่น้องเป็นคนจีนอะไรเงี้ยจะง่ายสำหรับคนจีนนะ แต่ของเราเนี่ยก็จะเป็นแฟนเป็นชาวต่างชาติ ก็จะมีเรื่องเอกสาร อย่างเช่น ใบสมรสต้องแปลแล้วมีประทับตาของสถานทูตจีนอะไรอย่างเงี้ยต้องแปลเอกสารใบสมรสอืมแล้วต้องแปลเอกสารหลายๆอย่าง ก็คือส่วนมากถ้าแต่งงานกับชาวต่างชาติก็คือใช้ใบสมรสจะเดินทางง่ายที่สุด ถ้าไม่มีใบสมรสไม่สามารถเดินทางง่าย แบบเป็นนักท่องเที่ยวไปเที่ยวก็ยังไม่ได้ เพราะช่วงนี้ก็คือก็ยังเข้มงวดอยู่ เพราะหลังโอลิมปิกไปก็หวังว่าแบบประเทศจีนจะเปิดเมืองให้คนมาท่องเที่ยวได้อะไรอย่างเงี้ย คิดว่าเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบยุ่งยากมากๆเตรียมเอกสารเตรียมตัวเองแล้วสมมุติใครจะยื่นวีซ่าอย่างเงี้ยก็ยื่นวีซ่าไปก็รอประมาณไม่เกินสองอาทิตย์อย่างเงี้ยวีซ่าออกใช่ไหมพอวีซ่าออกปุ๊บเราก็ต้องไปกรุงเทพเริ่มอ่ากักตัวตัวเองเจ็ดวันไปเช่าห้องที่แบบไม่ต้องราคาแพงก็ได้หรือแบบไปอยู่ที่บ้านหรือใครก็ได้ที่แบบจริงๆไม่แนะนำให้ไปอยู่กับคนอื่นรวมกับคนอื่นมันมีความเสี่ยงที่แบบอ่าโค้ดจะไม่เขียวเพราะว่าเราอยู่กับหลายๆคนมันก็มีโอกาสที่จะติดเชื้ออะไรเงี้ยถ้าอยู่คนเดียวได้ก็อยู่อะไรเงี้ยมันจะดีกว่ามันต้องใช้เวลาในการแบบเตรียมตัวตัวเองมากๆนี่แหละคือทั้งเตรียมเอกสารทั้งเตรียมที่จะไปตรวจโควิดตรวจเทสตรวจอะไรแล้วก็ให้ให้ให้โค้ดเป็นสีเขียวพอโค้ดเป็นสีเขียวอะไรเสร็จแล้วปุ๊บ ก็สามารถเดินทางได้เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่โค้ดเป็นสีแดงไม่สามารถเดินทางได้นะ เพราะว่าถ้าติดเชื้อเขาไม่ให้แบบมีเชื้ออยู่บนเครื่อง ทุกคนต้องเป็นสีเขียวหมดถึงจะเดินทางได้ แล้วก็ดูกฎของแต่ละ ช่วงด้วย อย่างเช่น ปีนี้ใช้กฎตัวแบบใหม่ ตรวจกี่ครั้งอะไรเงี้ย ล่าสุดคือตรวจสามครั้ง แต่ก่อนตรวจสอง ก่อนหน้านั้นตรวจหนึ่งครั้ง ตอนนี้เตือนตรวจสามครั้งแหละ ก็คือต้องเช็คเรื่อยๆว่า สถานทูตเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม อัปเดตไหม อะไรเงี้ย ต้องดูทุกๆปี <laughs> ดูบ่อยมาก แล้วถ้าใครเป็นแฟน ถ้าใครมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ แล้วสถานทูตขอ อ่า เขาเรียกว่ากงสุลจีนใช่ไหม ขอ พี ยู เป็นอะไรที่ยากมากที่จะขอ พี ยู ได้ เพราะว่า พี ยู เหมือนกับ เป็นขั้นตอนที่แบบขอยากมากๆอ่ะ ถ้าในจีนนะ แบบไม่ได้ของ่ายๆอ่ะ คือทุกอย่างเอกสารต้องเป็นภาษาจีนหมดเลย ส่งขออะไรอย่างเงี้ย คนที่อยู่จีนอ่ะ ควรที่จะเป็นคนทำ คือแฟนต้องเป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเมื่อไหร่ขอ พี ยู นั่นคือยากมาก แต่ถ้าไม่ได้ขอก็คือผ่านฉลุยแน่นอน <laughs> อันนี้จริงๆ อันนี้ผ่านฉลุยแน่นอน ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น ของพี่อ่ะคือติดปัญหาคือขอ พี ยู ก็ต้องทำ แต่พอจะทำปุ๊บ อยู่ดีวีซ่าออก ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เพราะพี่ก็ฉีดวัคซีน อ่า สองเข็มอยู่แล้ว เออ สองเข็มคือเป็นวัคซีนจีน อ่า อันนี้คือข้อที่สามนะ อ่า ข้อที่สามคือฉีดวัคซีนจีน จะฉีด อ่า อะไรมาก็ช่าง จะเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หรืออะไรก็ช่าง แต่อย่างน้อยต้องมีวัคซีนจีนในตัวเองอ่ะ สองเข็ม <laughs> อันนี้จริงๆเหมือนไฟบังคับนะ อันนี้จริงๆเหมือนไฟบังคับ ต้องมีวัคซีนจีนซิโนฟาร์มหรือหรือซิโนแวคเท่านั้น ถึงจะบินไปประเทศจีนได้ ถ้าวัคซีนอื่นไม่สามารถทำได้ พี่อะเคยไป ยื่นเอกสารตอนนั้นน่ะ มีผู้หญิงคนนึงเขาแต่งชุดเดรสขาว แล้วก็เอเจนซี่บอกว่าฉีดวัคซีนอะไรมา เขาบอกว่าแอสตราสองเข็มค่ะ เขาบอกว่าถ้าฉีดแอสตราสองเข็มไม่สามารถยื่นวีซ่าได้นะคะ เขาก็เดินกลับไปด้วยแบบพาสปอร์ตของตัวเอง แล้วก็ทำหน้าจ่อยมากอะ คือไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น หรือใครฉีดมาแล้วก็ควรที่จะ boost เข็มสามเข็มสี่เป็นวัคซีนจีน โอเคไหม จะได้ ขอเอกสารหรือขอวีซ่า มาจีนได้ จะเป็นเข็มที่เท่าไหร่ก็ช่าง แต่ขอให้มีวัคซีนจีนในตัวเอง <laughs> เหมือนบังคับอ่ะนะ เออ เข้าใจเลยอะ เหมือน เหมือนจะบังคับอ่ะ แล้ว พอฉีดอะไรเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ขอยื่นวีซ่าได้ปกติ เหมือนคนทั่วไป <laughs> ก็ข้อสี่นะ ก็คือซิม ซิมมือถือ คือซิม ทู ไฟ ก็ได้ ซิม ถ้าแนะนำแล้วก็แนะนำเป็นซิมของ เอ เอส ก็ถือว่าสัญญาณดี โอเคดี ซิม ทู ไฟ ซื้อซิม เพื่อแบบใช้ในการแปลภาษาหรือดูอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าใช้ได้นะ อาจจะใช้แค่ เจ็ด วันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่า สามสิบ วันก็อาจจะแพงไป อาจจะซื้อแบบแนว เจ็ด วันซื้อซิมแล้วก็ทิ้งอะไรเงี้ย เพราะสุดท้ายยังไงก็ต้องใช้ซิมจีนนะ เพราะว่าซิมจีนจะลิงก์ทุกอย่าง แอปพลิเคชันทุกอย่างในจีนจะลิงก์ด้วยซิมโทรศัพท์ของจีน ถ้าใครเพิ่งมานะ แฟนต้องซื้อซิมโทรศัพท์ให้เรา แล้วก็ส่งมาที่ที่เรากักตัวอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนจะออกอ่ะ เราต้องใช้ซิมจีน ในการออกไปข้างนอก ซื้อซิมแบบเจ็ดวันก็ได้แบบจากไทยแล้วเพื่อแบบมาใช้จิปาถะอยากเล่นอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยก็ซื้อได้พอกักตัวแล้วอ่ะเขาต้องให้ส่งซิมจีนอ่ะมาที่ที่พักของเราเพื่อจะเปลี่ยนเป็นแบบข้อมูล Data ว่าคนคนนี้ใช้เบอร์เบอร์นี้นะก็จะลิงก์กับทุกอย่างเลย คิว อาร์ code คิว อาร์ code อะไรของของพี่นะเวลาใช้อย่างเงี้ยก็จะเป็น Health Kit ของที่ปักกิ่งก็จะเป็นสีแดงก็ตัวนี้ถ้าเปิด Data ของโทรศัพท์อ่ะมันจะลิงก์ sync ให้เองอัตโนมัติเลยก็แบบเป็นชื่อชื่อนี้ที่เราลงทะเบียนไว้จริงๆหลังเราต้องลงทะเบียนลงไปด้วยใส่เบอร์โทรใส่อะไรใส่เอกสารใส่เขาเรียกใส่ชื่อใส่เลขพาสปอร์ตลงไปอะไรเงี้ยเพื่อที่แบบจะ sync ว่าเออนี่คือข้อมูลของเรานี่เข้าใจ ต่อไปก็คือห้าก็คือ วี พี เอ็น ต้องโหลด วี พี เอ็น มาด้วยนะอุ้ยแดดส่อง โหลดโหลด วี พี เอ็น มาด้วยก็คือโหลด วี พี เอ็น ฟรีก็ได้ ของฟรีอ่ะก็มีค่ะก็มีนะมีให้โหลดฟรีตอนนี้พี่ก็ใช้อ่า ชื่ออะไร ฮาลาวี วี ไอ พี วี ไอ พี ก็โหลดมาด้วยโหลดมาเยอะๆก็ได้ถ้าแบบใครมีเนื้อที่ในโทรศัพท์ก็โหลดมาหลายๆอันแบบฟรีสามวันฟรีสี่วันก็ลองใช้ดูแต่ถ้าได้ของฟรีมันก็จะดีหน่อยแต่ที่นี่ก็แล้วแต่คนใช้จะใช้แบบเสียตังค์ก็ได้หรือใช้แบบฟรีก็ได้จริงก็ไม่ต้องจำเป็นต้องไปใช้แบบเสียตังค์ก็ได้หรอกดูหนังฟังเพลง Facebook YouTube อะไรก็โหลดฟรีก็ได้ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นจริงปะเออก็โหลดไว้นะเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ว่า วี พี เอ็น อะไรก็คอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้ถ้าใครเข้ามาดูวิดีโอนี้นะ ก็ข้อหก ก็คือ อาหารในการกักตัวอย่างเช่นพวกแบบแจ่วน้ำพริกอะไรที่รู้สึกว่า ขาดไม่ได้อยู่ที่ไทยอ่ะเออคนไทยก็อยากว่าอยากหอบปลาร้ามาจริงๆเลยก็เอาพวกแจ่ววงแจ่วบองอะไรในในการกักตัวประมาณสิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดวันก็เอามาด้วยก็ได้ถ้ามันไม่ได้หนักมากนะของกินเล่นขนมขบเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยก็หอบมาด้วยเพราะว่า ได้กักตัวแล้วก็คือ <laughs> ไม่ได้ออกไปไหนเลยก็ได้กินอาหารที่เขาจัดสรรมาให้เขาก็จะเวียนวนอยู่นั่นแล้วมันก็จะเดิมๆแล้วก็อาหารเดิมๆบางทีก็น่าเบื่ออะไรเงี้ยอาจจะอยากกินอะไรที่มันแบบ อ่าอร่อยอย่างเช่น หรือใครจะซื้อแบบสำเร็จรูปมาก็ได้เหมือนของที่ไทยก็จะมีพวกกะเพราสำเร็จรูปหรือว่าแบบพะโล้สำเร็จรูปอะไรเงี้ยที่มันไม่ได้หนักมากก็หอบมาอ่า ต่อไปข้อเจ็ดก็คือเครื่องสำอางพวกเครื่องสำอางพวกครีมถ้ามาหน้าหนาวก็ต้องพกครีมอ่าเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเออเครื่องสำอางที่จีนก็คือแพงนะก็ซื้อมาจากไทยด้วยก็ดี ต่อไปข้อที่แปดข้อสุดท้ายละความพร้อมในการ <coughs> บินก็คือ เราต้องเตรียมความพร้อมในการบินเพราะว่าเอกสารทุกอย่างเราต้องมีเป็นเอกสารเลยนะตอนที่เราจะบินน่ะเขาจะขอดูเอกสารทุกอย่างตั้งแต่ตรวจอ่า พี ซี อาร์ test ตรวจอะไรแล้วก็ อุณหภูมิร่างกายอะไรที่เราเตรียมเอกสารในการแบบส่งให้สถานทูตจีนน่ะตอนที่จะขึ้นสนามบินน่ะเขาก็ตรวจเหมือนกันแบบใบพาสปงพาสปอร์ตใบสมรสอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตรวจหมดเลยนะเอกสารเนี่ยคือเขากางใส่โต๊ะแล้วเขาก็ถ่ายถ่ายถ่ายรูปไป ให้เหมือนกับเขาเป็นแบบเป็นตัวเขาแบบเป็นคนเช็คไงเอกสารอะไรเงี้ย เขาจะเช็คเอกสารให้เรา ก็นี่แหละเรื่องเอกสารเตรียมพร้อมการบินไปก่อนเวลาได้ยิ่งดี เพราะว่าเผื่อมีการ delay หรือการตกเครื่องหรือมีปัญหานั่นนี่นี่นี่อะไรเงี้ยแต่การการที่จะขึ้นเครื่องก็ไม่จำเป็นต้องใส่ พี พี อี คือแบบเต็มสูทขนาดนั้นเพราะที่ไทยมันร้อนมาก ร้อนจริงมันไม่เหมือนที่ประเทศจีนนะประเทศจีนอ่ะบางทีช่วงหน้าหนาวอ่ะช่วงหน้าหนาวนะก็คือแบบ เอ่อ คือมันเย็นนะอากาศมันเย็น ข้างในร่างกายเรามันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นอะไรเงี้ยบางคนใส่ตั้งแต่แบบอยู่สนามบินคนจีนก็มีความเวอร์นะ <laughs> ใส่ พี พี อี เนี่ยเวอร์มากแต่จริงๆใส่ปกติก็ได้เพราะว่ายังไงเราก็ได้ชะล้างตัวเองล้างล้างร่างกายตัวเองพอเราไปถึงที่พักเราก็ต้องอาบน้ำนอนดีๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วอืมแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อไปพ่นบ้างซื้อกระดาษทิชชู่เปียกไปเช็ดอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะถ้าใครแบบระแวงในการแบบขึ้นเครื่องบินก็เช็ดเช็ดอีกรอบนึงก็ได้อะไรเพื่อแบบความสบายใจของตัวเอง <laughs> นี่แหละนี่ง่ายๆเตรียมความพร้อมให้ให้ดีแล้วก็เตรียมตัวเองให้ดีอย่าเพิ่งแบบไปพบใครมากก่อนที่จะบินนะก็อย่าไปพบปะผู้คนมากอย่าไปดื่มอย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไปดื่มอย่าไปสังสรรค์ข้างนอกมากเพราะมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงอ่าถ้าถ้าถ้าคิดในแง่ว่าเฮ้ยถ้าเราจะไปนะเราก็ต้องเตรียมความพร้อมในการเออกักตัวเองไว้สักเจ็ดวันอะไรเงี้ยเช็คอุณหภูมิตัวเองทุกๆวันเวลาเท่าๆกันอะไรเงี้ยเพราะเขาจะให้เช็คอุณหภูมิตัวเองด้วยมีไข้ไม่มีอะไรไหม เราก็ต้องอยู่ใน safe ที่โซนโซนที่โอเคไม่ไปพบปะผู้คนมากมายอาจจะเดินออกไปซื้อของนิดๆหน่อยๆแล้วกลับมาหรืออะไรก็ก็คือเตรียมตัวคนอาจจะกังวลเรื่อง โค้ดสีเขียวแต่จริงๆไม่จำเป็นต้องกังวลอันนี้ก็กังวลเหมือนกันไปมาเออมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะเพราะเราก็ไม่ได้ไปไหนอ่ะไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปพบปะผู้คนอะไรมากมายขนาดนั้นเข้าใจไหมแล้วก็ตรวจแบบแหย่จมูกเองอ่ะตรวจเองบ่อยมากจนรู้ว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้มีเชื้อนะอะไรเงี้ยแล้วเราก็ฉีดวัคซีนครบแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ก็อย่าประมาทตัวเองอะไรเงี้ยก็ควรที่จะป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดก่อนที่เราจะบินพอได้บินมาแล้วมันก็อะไรก็ง่าย กักตัวเขาก็ตรวจบ่อยมากตรวจเฉลี่ยสี่ครั้งห้าครั้งอะไรเงี้ยก็ตรวจบ่อยอะก็ตรวจบ่อยมากๆอะจนแบบรู้สึกว่าถ้าไม่มีผลอะไรแบบเขาไม่บอกผลนะว่าเป็นบวกหรือเป็นลบแต่ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรนะเขาก็เฉยๆก็มาตรวจอีกครั้งนึงก็ตรวจไปเรื่อยแต่ถ้าเมื่อไรถ้ามีเหตุการณ์อ่ะถ้าถ้าเป็นบวกปุ๊บเขาก็จะเรียกมาพูดแล้วนั่นนี่นี่หรือต้องย้ายเราออกไปอะไรเงี้ยนี่คือ ในที่จีนนะที่กักตัวอืม แดดสองตาแล้วงั้นไปแล้วทุกคนไปแล้วนะฝากกดไลค์ฝากติดตามของแชร์ด้วยนะถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็ย้อนกลับไปดู อี พี เก่าแล้วกันนะเพราะว่าทำไปเยอะมากละเอียดมากหรือว่าคอมเมนต์ก็ได้หรือไปดูใน Facebook ก็ได้นะไปแล้วนะบ๊ายบาย